ค่ะสวัสดีค่ะลุงแปงค่
สวัสดีสวัสดี
ค่ะสวัสดี
ะ
ทุกคน
ค่ะ
อืม
ค่ะสวัสดีค่ะลุงแปงค่
เออสวัสดีทุก
ค่ะสวัสดี
ะ
คนโชคมาทุกคน
ค่ะลุงแปงสวัสดีค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมวันนี้ก็เดินทางมาหาลุงแปงค่ะมารอบหนึงแล้วค่ะท่านผู้ชมลุงแปงเพิ่นบ่อยู่เนาะค่ะเนาะ มารอบค่ำค่ะมาพ้อลุงแปงค่ะท่านผู้ชมได้ยินข่าวมาว่าลุงแปงนี่เพิ่นฝันค่ะฝันว่าจั่งใดลุงแปงบอกให้ท่านผู้ชมเราฟังหน่อยค่ะ
ฝันเมื่อคืนก่อนมันว่าเขาย่างกบสามตัวยังว่า
ย่างกบ
มาปิ้งกบสามตัว
อืม
อะไรเลย คือมันเขาปิ้งเขาก็ปิ้งแห้งแห้งแท้เลยว่านะ
ค่ะคือถ่วงเพิ่น
เออ มันสิกินบ่ได้เลยแต่ว่า
ค่ะ
แห้งมันกินง่ายเขาว่า บาดก็เลยแนมมันมุม ก็เห็น ก็ไม้แห้งกันหน่อยสองอันนะ
ค่ะ
แนมมันมุมเนี่ยนะ
ค่ะ
ค่ะ
มันนี่เป็นเหล็ก11บ่ตัวนี้ว่าซั่นเด้
สองอันเฮียงกันลง
อืม
ไม้สองอันแห้งกับไม้สีเหลือง
ซอง
เหมือนไม้ตะเกียบนี่บ่ค่ะ
คือไม้ตะเกียบมันสั่นนะครับ
ค่ะ
ไม้ยังคือถึงไม้สองอันเฮียงกันว่า
จนได้ท่วงบ่ค่ะ
เออไม้ยังคือนี่สองอันเฮียงกันตัวว่า เขาก็บ่ปากนะ
ค่ะ
พันงานก็พันต่างๆเลยว่า
ค่ะ
เมื่อคืนว่าเลขตัวนี้มันเลขล่างบอกไปว่านะ
ค่ะ
เลข11มันล่าง
แนวมันอยู่รุมแม่นบ่
เออทองแนมเห็นมันเฮียงกันอยู่นอนเฮียงกัน มันเป็นเลข11ก็คือว่านะมันเป็นหนึ่งมันเป็นสองตัว
ค่ะ
ค่ะ
เลยว่า บนบนก็เลย เน้นไปเขาศูนย์เก่าตัวเดียวนะ
อืม
ค่ะ
บน
บนบน
ค่ะ
309
309
เพราะว่า ลุงคิดจังไดคือว่า309
ว่ากบกบก็เก่าเนาะมันตาย
ค่ะ
ค่ะ
สามตัวเนาะมันตายเป็นสามตัว
มันตาย
ตายจนปีกเนาะ
ตายมันก็เป็นศูนย์เนาะ
ผู้ปิ้งผู้ย่างนี่ผู้หญิงหรือผู้ชาย
มันตายก็สูง ผู้ชายคือกัน
ผู้ชาย
ยางกันนั่นล่ะ
อืม
กบสามตัวยางกันยางไม่ขีดนี่นะ
อ๋ออย่างกินน้ำกัน
ค่ะ
เออยางสามตัว
อ๋อค่ะ
ผู้ชายผู้นั้นรู้จักบ่คุณลุง
โมโหแล้วบ่ฮู้บ่ไหว
บ่เคยเห็นมาก่อน
เออ คือว่า กบมันก็เก่าเลยกบมันเลยก็ต้องเก่านะ
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ได้กินบ่คุณลุง
ถ้าได้กินของเมื่อก่อน
อืม
กบนี่ก็ปิ้งปิ้งแบบว่าคือนี่กินบ่ได้แห้งจนแก่นนั่นบ่ค่ะ
ก่อน
แบบแห้งเลยแล้วกบ
อืม
แห้งจนแก่น
เออ
บะ
แห่ง
ปีให้แข็งแรงอยู่ทันแล้ว
คองคอง แห่งแก่นแก่นแห่งคองคองเลยเนาะ
ค่ะ
แห้งของๆไว้เลยนะกบ
ลุงเนาะโอ้ย
ค่ะ
ค่ะปิ้งก็บ่ปิ้งธรรมดา
กัน ปิ้งธรรมดาปิ้ง ขี้ไฟเฮาเลยแล้วบ่ได้ปิ้งในเตาเลย
ค่ะ
อย่างได้นะขี้ไฟเฮาดิ
ที่ไฟเฮาก็คือโดดฟืนได้หลายโดดแล้วมา
ค่ะ
เออ
สุมใส่กันเนาะ
ข้าวหิน
ค่ะ
ให้มันเป็นถ่าน
นี้บ่มีตามโต๊ะเฮียงกันนั่น
ค่ะบ่มีเตา
ขึ้นหลังขึ้นนะ
ค่ะ
โอ้ปีกจนแห้งตัวนี้ตัวแต่ว่าบ่ได้ลอกหนังเอาเลย
ค่ะ
ค่ะ
ปิ้งทั้งหนังเลย
ทั้งหนังเลยแต่
โอ
คุณ
้
ว่าเขาว่า
ตานี่ก็บอกว่าอย่าปิ้งแห้งนะย้านกินบ่ได้
เออพี่แหงยำได้บ่ตัวเขาว่า
ค่ะ
ค่ะ
มันไฟตัวเขาว่า
อื
ค่ะมันแห้งกรอบเพิ่นสิ
ม
เออ
ว่านะเนาะค่ะเนาะ
เอาห่วย
ค่ะ
ค่ะ
เลขตัวนี้มันงามแฮงเออนี่ก็ว่านะ
อืมค่ะ
ตีเป็นตัวเลขนี่309บ่คุณพ่อ
ว่าสามแล้วกบสามตัวเนาะมันตาย
โอ
ค่ะ
เลย
้ค่ะ
ค่ะ
กบก็เก่าเลยแหละเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ตาซุนเก่า
ค่ะเพิ่นตายเนาะ
มันก็ตายเลย
ค่ะศูนย์ค่ะ
มันก็แนมลงไปลุมไปเห็น
ค่ะ
อันใหม่แห้งกันสองอันเหลืองว่า
อืม
ก็คือว่าก็11เลยคือในใจนะว่าเนาะความฝันนะ
โอ้ เป็นไม้หยังคุณตา
โอ้โหคือมา
เป็นไม้ตะเคียน
จะเขียวนะครับว่ามาจะเขียวนะ
ไม่กับไม่สีเหลือง
ไม่ทั้งสามข้าเนี่ยมันที่เรื่องแห้งกันขึ้นในมือเขาเนี่ยนอนนอน
อ๋อ เพิ่นสินอนเรียงกันอยู่
เออนอนนั่นไปแน่
แล้วก็เอาไม้หนีบไว้
วันนี้แล้วพวกมาอยู่ที่
ปง
โอ
แห้งกัน
ไว้เรียงกัน
ป้งเฮียงกัน
ปงไว้เรียงกัน
เออนอน
สั่นสั่นก็สั่นกันทั้งสั่น
ผ่านซ้ำกัน
โอ
ค่ะ
นอนแห้งกันอยู่หั่น
้ค่ะ
ก็คนแน่นมันเป็นเลขหนึ่งก็ขึ้นใหญ่กว่า
แนม แนมลงเฮ็ดลองซองสิว่าติ
นั่นก็ในซองคือคนนอนแห้งกันนี่แหละ
ค่ะ
ค่ะงามเนาะค่ะเนาะ
งามสีเหลือง
คิดในใจก็คิดแปลเสด็จก็เลยถามเขาว่าเอาเฮียงกันไว้เฮ็ดหยังสิบ่
บ่ได้แปลเสลยเลยความฝันแน่มันคือไปเฮี้ยงกันไว้ตัวว่า
มันแปลกจังซี่บ่
ค่ะ
บ่แล้วมันนอนเฮี้ยงกันเขาว่า นอนเฮี้ยงกันไว้
ตื่นขึ้นมาก็เลยคิดว่า
ก็คือว่าเองของคือว่าเป็น
เป็นเลขหนึ่งบ่
อ๋อ
เลขหนึ่งแล้วนะ
ค่ะค่ะ
อ๋อตื่นขึ้นมาคุณตาก็
ค่ะ
มันสองก็แปลใส่ 11ตัวแล้วมันเคยออก11แน่
คิดว่าเป็นเด็กหนึ่ง
ค่ะโอ
นี่นะมัน้เลข
ค่ะ
ก็เลยเอาเป็น11นี่ล่ะ
ลางนะ หนึ่งหนึ่งเลยนะมันเพราะว่ามันคนมันเป็นใหม่
โอ้ ค่ะ อืม
ปิ้งนี่ปิ้งกบปิ้งอยู่ไสคุณลุง
มันเฮี้ยงกัน โอ้โหมองปีงเลย <laughs> เดี๋ยวจะเสียงนายทรง
บ่รู้ผู้ชายผู้นั้นก็บ่รู้
โอ้โหกัน
อยู่กันสองคนแค่นั้น
อยู่กันสองคนไอ้นี่ทรงหน้า
อ๋อ ค่ะ
บ่จักหน้าจักตาเพิ่น
โมโหกันแต่ว่าเว้ากันอยู่แต่ว่าเห็นกันเพราะมันหมายได้ก็มอง
อ๋อแต่ว่าเพิ่นก็สิเป็นคนหรือเพิ่นเป็น
ค่ะ
มันคนดอก
หยัง อ๋อ
ย่างคนละขางที่ไฟนะแต่ว่าแน่เห็นกันเพราะมันหมายนี่
บ่แม่นคนบ่คุณตา
นั่ง
นะ
คนละข้างกองไฟเนาะค่ะเนาะ
บ่แม่นคนบ่
บอกคนโมโหว่าคนดอกมันคนดอกแต่ว่ามันย่างไปทางนั้น้
โอ
ก็ย่างทางนี้ มายื่นคนยื่นทางนั้นก็ยื่นทางนี้มันยื่น
เพิ่นเป็นเพิ่น เพิ่นเป็นคนปิ้งกบ
คนเป็นผู้ปีกกบ
คุณลุงนี่เป็นผู้นั่งเบิ่ง
เออแต่ว่าบ่ได้แต่ว่าบ่พลิกก็คือปีกอย่างเดียวนะ
อ๋อค่ะ
แค่นั้นนะ
ปิ้งอย่างเดียวบ่พลิกจักเทื่อจนแห้งของๆกินก็สิบ่ได้
บ่ เออ ข่อยจังว่าปีกยังคัก
ค่ะ
โอ้ค่ะ
นะ มันก็บ่ปากเด้มันก็เฮ้ย
เฮ้ย
บ่ปากบ่เว้านำ
บ่บ่ปีอยู่เพิ่นนำกันอยู่หั่นน่ะยืนนำกันคนละปากที่ไป
อืม
เราเว้ากันนะมันเว้ากันบ่มันบ่ปากนำเลย
ค่ะ
ค่ะ ถามก็บ่เว้านำ
บ่เว้าว่าเว้านำก็มิดนะ เอาว่าเฮ็ดหยังคือ ปีโดนมันก็บ่ปากมันก็เฉย
ค่ะ
มันก็โลเล่ๆนำกันนั่นล่ะก็โลเล่กันกับมันแต่ว่ามันบ่ได้เฮ็ดบ่ได้ปิ้งบ่พริกบ่หยังนะปิ้งอย่างเดียว
ค่ะ
ปิ้งทางเดียวบ่พลิก
ปิ้ง อืม ทางหนึ่งมันสุกแล้วมันปิ้งตัวนั้นบ่พลิกเทื่อว่าน่ะปิ้งเอาละสองลง
อ๋อค่ะบ่พลิกให้มันอุ่นจักเทื่อ
เออ
ค่ะ
ปิ้งทางเดียวให้แห้งไปเลย
เออก็
ค่ะ
ว่าสิแปลอะไรก็ให้เพิ่นคิดเอาที่ปรุงซื่อ
ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะ
แต่ว่า แต่ว่าเก่านี่มีแท้
ค่ะ
ค่ะ
มั่นใจเลยเก่า
เออเก่า
ค่ะ
มาแท้เก่า
ถ้า ท่านผู้ชมท่านใดแปลได้ตัวเลขตัวใดก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปเพื่อเป็นแนวทางแก่ท่านผู้ชมท่านอื่นนำแหน่เด้อค่ะแต่ว่ารอบนี้คุณลุงเพิ่นก็แปลให้สามตัวกับสองตัวเนาะ309แล้วก็11เนาะก็ให้ท่านผู้ชมตัดเลนเอาเนาะคุณลุงเนาะ ถ้ามักแรงมักตัวใดคุณลุง
มักศูนย์เก่าแล้วเอาศูนย์เก่าไปเลย
อื
มัก09ตัวเดียวเลย
ม
เออเลขล่างก็11นี่ดิ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
มีเท่านั้นแนวพันเท่านั้น
ค่ะ
หน้าศพแล้วก็พันนะหน้าศพแล้วก็พันเลย
ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมก็เรื่องราวความฝันของ ลุงแปงก็เบิดเท่านี้เนาะคุณลุงเนาะ
เมื่อตอนนี้มันมีพันต้องสั่นๆไม่ได้เลย
ค่ะ ค่ะค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณคุณลุงที่แบ่งปันตัวเลขแนวทางความฝันก็
อืม
มาหาเพิ่นตอนค่ำๆแหน่จักหน่อยเนาะท่านผู้ชมเนาะก็เนื่องจากคุณลุงเพิ่นก็ไปธุระธุรังเพิ่นล่ะค่ะก็ ขอโทษขออภัยเนาะก็สิอยากมืดแหน่จักหน่อยเนาะคุณลุงเนาะก็จั่งใดก็
เออบ่ยากหรอก
ขอขอบคุณคุณลุงค่ะที่แบ่งปันตัวเลขค่ะขอบคุณค่
อ่า เดี๋ยวนี้ทุก
ค่
ะ
คน
ค่
ะขอบคุณ
โชคมัน
ะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของลุงแปงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะหรือว่าคุณพ่อแปงเนาะค่ะเนาะ309ค่ะแล้วก็11เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคโชคหมานๆกับตัวเลขของ คุณลุงแปงหรือว่าคุณพ่อแปงค่ะท่านผู้ชมประจำงวด17มกราคม2567ค่ะฝันเห็นกบค่ะกบ3โตวค่ะ มีผู้ชายนั่งปิ้งกบอยู่ค่ะท่านผู้ชม ก็เลยตีเป็นตัวเลข309เนาะค่ะเนาะ แล้วก็มีไม้โปงวางเรียงกันอยู่ค่ะท่านผู้ชม ตีเป็นเลขอีก11คุณลุงเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคโชคหมานๆกับตัวเลขของลุงแปงเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปจนจบเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามก็ ขอฝากช่องในเด้อค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดติดตามเนาะค่ะเนาะเพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขแล้วก็แนวทางความฝันดีๆค่ะ คันมีตัวเลขแนวทางความฝันเด็ดๆอยู่ไสแอดกาสิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ สุดท้ายนี้ก็สิลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ